สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมเราได้พูดกันถึงเรื่องราวของ Justice League Snyder Cut ไปถูกไหมครับว่ามันจะถูกนำกลับมาทำใหม่นะครับผมและเราจะได้ดู Justice League เวอร์ชัน Dark แล้วเวอร์ชันที่เราทุกคนอยากจะดูที่มันสมกับเป็น comic DC จริงๆ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย Justice League ที่มันถูกปล่อยออกมา ก็มีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับ อันนี้เราก็แล้วแต่คนไปซึ่งตัวผมเองก็พอใจกับ Justice League อันนั้นพอสมควรนะ แต่ในใจเองเนี่ยก็อยากดู Snyder Cut มากๆเหมือนกันนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเมื่อวานเราได้ทำรายละเอียดเรื่องหนังไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะมาย้อนอดีตดูกันดีกว่าว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมชไนเดอร์เนี่ยนะครับผม Zack Snyder คนทำ Justice League คนแรกทำไมถึงออกจากการเป็นผู้กำกับหนังแล้วก็ต้องให้จอสวีดอนผู้กำกับอเวนเจอร์ภาคแรกมาทำแทนนะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้เรื่องเศร้าในเรื่องนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ๋อ Zack โดนไล่ออกหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเรื่องราวนี้มันดราม่าระดับเทพเลยเรียกได้ว่ายิ่งกว่าหนังอีกครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเนี่ย เราลองไปย้อนอดีต ดูเหตุการณ์ที่ Zack Snyder นะครับต้องออกจากการเป็นผู้กำกับ Justice League เลยดีกว่าครับ Zack เนี่ยได้ทำ Justice League มาจนเกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมก็ยังไม่เกือบมากแต่ก็เรียกได้ว่าทำมาเยอะแล้วแหละครับ จนถึงขั้นที่เรียกได้ว่า post production แล้วก็คือเตรียมที่จะเหมือนเอามาเรียบเรียงเอามาทำ CGI หรือถ่ายซ่อมใหม่บางส่วนอะไรแบบนี้นะครับผมแต่แบบส่วนหลักๆเนี่ยก็คือถ่ายไปเยอะมากๆแล้ว แต่ในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยนะครับผม Zack เนี่ยนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เพราะว่าลูกสาวของ Zack นะครับผมได้ทำการปลิดชีวิตตัวเองลง ลูกสาวของ Zack Snyder ได้ทำการฆ่าตัวตายนะครับทำให้ Zack นะครับผมทำใจไม่ได้และรวมถึงครอบครัวของเขาด้วยทำให้ Zack เนี่ยต้องขอลงจากเหตุการณ์นี้ทำให้ Zack เนี่ยต้องขอออกไปเลยนะครับแล้วก็ทาง Warner Brothers เนี่ยก็เลยจะให้จอสวีดอนมาทำแทนเพราะว่าเชื่อมือ แล้วก็คิดว่าโทนหนังเนี่ยมันก็คงจะแบบไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรมาก แต่พอมาทำจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับเปลี่ยนไปจากแบบคนละเรื่องกันเลยอ่ะเหมือนเปลี่ยนกันเป็นหนังคนละม้วนกันเลยครับ ซึ่งตัวของจอสวีดอนก็ได้ทำการเพิ่มฉากมาบางส่วนนะครับผม โดยในช่วงแรกที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย Zack ก็คิดว่าเขาขอหยุดพักไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำต่อ แต่พอหยุดพักไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสภาพจิตใจมันไม่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ทำต่อไม่ไหวก็เลยขอออกดีกว่า ซึ่งเรื่องราวนี้สำหรับตัวผมเองนะก็คิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจแล้วก็ยอมรับทำใจกันได้ว่า อันนี้มันเป็นเรื่องราวสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่ว่า Zack จู่ๆก็จะแบบเฮ้ยกูไม่อยากทำแล้วไม่ทำเลย มันไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องราวของแบบครอบครัว ครอบครัวยังไงเราก็ต้องมาก่อนการงานอยู่แล้วป่ะมันเป็นคนที่เรารักที่สุดในชีวิตอ่ะไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมเรื่องนี้ก็เลยไม่มีใครว่า Zack ครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้ โดยหลังจากที่จอสวีดอนมาทำเนี่ยก็ปรากฏว่า Justice League เนี่ยก็ออกมาใน รูปแบบที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งอาจจะมีคนไม่ชอบเยอะ หรือว่าก็มีคนบางส่วนที่ชอบเหมือนกัน ก็เลยมีหลาย ๆ กระแสเนี่ยเรียกร้องว่าอยากให้ Zack เนี่ยกลับมาทำนะครับผมและ Zack ก็คืออยากกลับมาทำอยากกลับมาทำนะแต่ด้วยความที่ว่าหนังมันปล่อยไปแล้วอะ่ะมันก็มีกระแสกลางๆถึงลบบ้างแต่ Zack ก็คือแบบหนังมันทำไปแล้ว มันก็ยากนะครับผมที่จะกลับมาทำใหม่ได้ หรือว่าที่จะเอาหนังเรื่องเดิมมาปล่อยอีกรอบนึงมันเคยมีที่ไหนในภาพยนตร์แบบอเวนเจอร์2แบบอย่างเงี้ยอเวนเจอร์ภาคแรกแบบเวอร์ชันสดใสกับอเวนเจอร์เวอร์ชัน dark มันไม่เคยมีมาก่อน เนี่ยจะเป็นครั้งแรกในวงการหนังเลยนะครับผมที่มีการทำอะไรแบบนี้ โดยจริงๆ การมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยเราพูดกันตรงๆเลยว่าเราก็ต้องขอบคุณโควิด -19 ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีโควิดเนี่ยทุกอย่างก็คือจะเป็นไปตามแบบช่วง production ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คงไม่มีใครว่างที่จะกลับมา reshoot กลับมาถ่ายใหม่ดารานักแสดงต่างๆเนี่ยก็คงไม่ได้กลับมาทำใหม่หรือ Warner Brothers เองเนี่ยก็คงไม่ได้ให้งบมาเพิ่มในการเอามาทำหนังเก่าที่มีอยู่แล้วแต่เปลี่ยนเวอร์ชันผู้กำกับเอามาทำใหม่ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องแปลกใหม่มากๆในวงการภาพยนตร์แล้วผมก็หวังว่า Justice League อันเนี้ยจะทำออกมาแล้วถูกใจผมกับแบบสาย dark สายโหดอะไรแบบนี้แล้วหวังว่าถ้าเรื่องนี้ทำออกมาแล้วมัน success ปังมากๆ มันจะเป็นการแบบพลิกโฉมวงการภาพยนตร์ไปเลย เพราะมันคงไม่แบบ มีหนังเรื่องเดียวกัน 2 เรื่อง แต่เอ้ยพอเรื่องแรกทำปุ๊บไม่ทำต่อแต่พอเอามาตัดใหม่อีกรอบเฮ้ยกลายเป็นแบบเอามาทำต่อได้อย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นมี Justice League ภาค 2 ภาค 3 ต่อมาแม่งจะเป็นเรื่องราวที่โคตร Amazing เลยครับ แล้วผมคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ยังไงนะครับผมถ้า DC เรื่องนี้ไปรอด Justice League ของ Zack ไปรอด Marvel มีหนาวอะยังไงก็ต้องขึ้นมาชนกับ Marvel ได้แน่นอน เพราะเรียกได้ว่า Justice League Darkseid เนี่ยก็เป็นแบบจุดสำคัญอะเป็นแกนสำคัญของเรื่อง DC อยู่แล้วเป็นอารมณ์เหมือนธานอสอะธานอสของ Marvel จบไปแล้ว คราวนี้แหละมันเป็น gap ช่องว่างเลย พอธานอสของ DC มา Darkseid มาเนี่ยนะครับ คนก็จะให้ความสนใจกับ DC มากขึ้น แล้วมันจะเป็นศึกที่มันมาก ๆ แน่นอนนะครับผมเกี่ยวกับการต่อสู้ของ 2 ค่ายภาพยนตร์นี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวการย้อนอดีตสั้นๆ ที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมดูกันในวันนี้นะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่มไลค์กด Subscribe ให้เราเช่นเคยไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ